คาถากำแพงแก้วเจ็ดประการ ให้ภาวนาก่อนนอนทุกคืน คุ้มภัยอันตรายได้ดี พวกศัตรูทำอะไรไม่ได้ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง ท่านภาวนาเป็นประจำ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆัง สัตตระตมะปะการัง อัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบัง ธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง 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 สัตตระตมะปะการัง อัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง พุทธังธัมมังสังฆัง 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 สัตตระตมะปะการัง อัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง สัตตระตมะปะการัง อัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง พุทธังธัมมังสังฆัง สัตตระตมะปะการัง อัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง พุทธังธัมมังสังฆัง สัตตระตมะปะการัง อัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบังสังโฆพระบัง พุทธังธัมมังสังฆัง สัตตระตมะปะการังอัมมหากังสรณังคัจฉามิ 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 สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบังสังโฆพระบัง สัตตระตมะปะการังอัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบังสังโฆพระบัง พุทธังธัมมังสังฆัง สัตตระตมะปะการังอัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบังสังโฆพระบัง พุทธังธัมมังสังฆัง สัตตระตมะปะการังอัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบังสังโฆพระบัง พุทธังธัมมังสังฆัง